สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดลุงพลนะครับวันนี้ก็จะพามาเล่นสูตรเลขวิ่งนะครับ คำนวณยังไงนะครับมาดูกันเลยเราจะใช้เลขหน้า3ตัวบวกกับเลข หลัง2ตัวเอาทุกหลักนะครับมาบวกกันแล้วกดเท่ากับ เริ่มเลยนะครับ7บวก8บวก9บวก0บวก6กดเท่ากับมาก็จะได้3กับ0นะครับแต่เราจะใช้หลักท้ายเอาไปวิ่งเลขต่อก็คือ0 1 2นะครับ เราจะเริ่มไปแทงเลย โอเคมาที่หน้าแทงหวยนะครับแล้วก็ยี่กี่รอบที่25 2ตัวล่าง19ประตูนะครับ ใส่ไปเลยครับ0 1 2ลุงพลก็จะเล่นตัวละ100 บาทนะครับ กำไรเน้นๆแน่นอน วางเดิมพันไว้ครับมาดูกันนะครับว่าจะถูกหรือเปล่า ถูกมาแล้วครับผมได้มาเน้นๆเลย 9,000 บาท สูตรดีๆนะครับสูตรเด็ดๆวันนี้เลขอะไรเข้าเดี๋ยวแอดมินจะคำนวณให้นะครับแอดมาได้เลยที่ LINE แอดสามารถโปรนะครับผม หวย สล็อตคาสิโนออนไลน์ สามารถโปรสามารถโปร แอดมาได้เลยที่ LINE แอดสามารถโปร